สวัสดีค่ะครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทีมนะคะจะมาอัปเดตเปรียบเทียบนะคะต้นไม้นะคะในอายุ 2 ปีเท่ากันเนี่ยนะคะก็คือต้นยางนาพยุงและก็ต้นแดงที่ ครูทับทีมปลูกในแปลงสวนยางพาราแล้วก็ปลูกในแปลงโดดๆนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะเดี๋ยวครูทีมอันนี้เป็นแปลงของที่ปลูกในสวนยางพารานะคะที่ เป็นต้นยางนาที่เราได้รับมาจากศูนย์หนองอึ่ง2 ปีเต็ม นะคะปีนี้ยังไม่มีเห็ดนะคะเพราะว่า2 ปีเต็มเดือนมิถุนายนนะคะเรามาปลูกปี662นะคะ และอีกแปลงหนึ่งนะคะครูทีมจะไปเปรียบเทียบให้ดูนะคะไปดูกันเลยค่ะโอเคนะคะทีนี้ครูทีมจะเดินถ่ายให้ดูนะคะ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกอันนี้ก็มีต้น ตะเคียนทองบ้างนะคะแต่อยากให้ดูต้นยางนานะคะที่เราปลูกในแปลงสวนยางพารานะคะ ต้นที่โตมากก็โตนี่3 เมตรแล้วมั้งนะคะน่าจะ3 เมตรเนาะ อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะ อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะ1 ปีนะคะ อันนี้ซ่อมอันนี้เพิ่งเอามาซ่อมนะนี้มาดู ต้นที่เขา ไม่ตายนะคะ คลิปก่อนหน้าครูทีมเอาเชื้อเห็ดละโงกมาลงนะคะ โดยวิธีการเอาปุ๋ยคอกลงเนาะเพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ปลูกใน แปลงยางพารานะคะ ก็ สลับ นะคะสลับวางต้นระหว่างต้นยางพารานี่แหละค่ะ เพื่อนมาดูนะคะ พยุงเพื่อนๆดูพยุงเปรียบเทียบใส่ยางนานะคะ เขาไปไกลเลยนะคะไปไกลมากนะคะ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า พยุงแล้วก็ยางนาแล้วก็ ต้นไม้ประเภทอื่นนะคะ อันนี้ก็กำลังโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกิ่งอีกนะคะได้เวลาแต่งกิ่งแล้วนะคะ กำลังโตนะคะกำลังโต เห็นไหมคะ ดูแล้วชื่นใจนะคะ มีความสุข นะคะ มีความสุขที่เราได้ปลูกได้ทำเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะที่กลัวว่า เราปลูกใน แปลงสวนยางพาราแล้วมันจะโตไหมมันจะมีแสงไหมนะคะ ในสวนของครูทับทิมนี่ปลูก ระหว่างต้นยางพาราเลยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกปลูกแบบไหนนะคะ จะมาให้ดู อันนี้ก็ปลูกปีที่แล้วปลูกซ่อมนะคะ อันนี้ปลูกปีหนึ่งนะคะ ถ้า2 ปีเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ปีนี้เราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เราใส่ปุ๋ยคอก เพราะเราโรยเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้นะคะ พยุง อันนี้ต้นแดงนะคะ ต้นแดง นะคะ ยังไม่เห็นเชื้อเห็ดนะคะ ยังไม่เห็นเราคาดหวังว่า ปีต่อๆไปนะคะ เขาน่าจะมีเห็ดโชว์ นะคะ เป็นความคาดหวัง ให้มีแหล่งอาหารนะคะ ก็มีปลูกพืชอื่นแซมนี่แหละค่ะ แซมขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยง ของกันและกันไปนะคะ แต่เราจะเน้นที่ยางนาเป็นหลักเลยนะคะ อันนี้ต้นพยุงค่ะ ยางนา2 ปี ไม่มีระบบน้ำอะไรนะคะ ไม่ได้เสริมระบบน้ำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปลูกธรรมชาติ นะก็ แค่ได้หญ้าให้เขาบ้าง เพราะว่า คนกรีดยางนี่เขาได้หญ้าอยู่แล้วเขาก็ มันก็เลยสะอาดไปโดยอัตโนมัตินี่แหละค่ะ ใส่ปุ๋ยนะคะ การ ใส่ปุ๋ยก่อนหน้าก็จะเป็น ก่อนฝนแล้วก็หลังฝนเนาะ ปลายฝนนะคะ เราใส่แค่2 ครั้งได้หญ้าแค่2 ครั้งใส่ปุ๋ย นะคะอันนี้ก็เป็น พื้นที่ที่ ยางพาราเข้าตายนะคะ เราก็มาปลูก ต้นพยุงนะคะต้นโตดีนะคะ อันนี้มาปลูกปีที่แล้วซ่อม อันนี้ยางพาราแต่ยางนานะคะ เยอะนะคะ แปลงนี้ก็ หลายร้อยต้นนะคะหลายร้อยต้น ได้รับมาจากศูนย์หนองอึ่งก็ปีนั้นก็ประมาณ300นะคะ แจก300แต่ปีที่แล้วกับปีนี้เพิ่น มีคนสนใจในการปลูกกล้าไม้เยอะท่านก็เลยแจก ครัวเรือนละ200ต้นเนาะจะได้ แบ่งๆกันไปปลูกท่านว่าเนาะ โอเคอันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะไปพาไปดูแปลง นะคะ ที่ครูทิมปลูก ในแปลงที่เป็นแปลงโดดๆนะคะ ไม่ได้ปลูกใส่ สลับในสวนยางพารานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่อันนี้ให้ดูใน ระหว่างสวนยางพาราก่อนนะคะ คลิปก่อนหน้าก็มีเพื่อนๆถามว่า กลัวจังกลัวแดดเข้าไม่ถึงกลัวมัน ตายมันอะไรนะคะ เพื่อนก็ดู ตัวอย่างของครูทับทิมนะคะ ก็ เท่าที่ดูเนี่ยนะคะ ต้นพยุงเขาจะ โตไวนะคะ ไปไวกว่ายางนานะคะ2 ปีเหมือนกันนะคะ เข้า2 ปีเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่อยู่โดดๆนะคะ เป็นอีกแปลงหนึ่งจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่า แปลงที่เราปลูกในที่โล่งนะคะ ที่มีอายุเท่ากันนะคะ ก็คือ2 ปีเท่ากันเนี่ยนะคะ ยางนาพยุงหรือต้นแดงอันไหนจะโตกว่ากันนะคะ ไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวครูทับทิมจะถ่ายให้ดูนะคะ แปลงนี้นี่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ ว่าคลิปก่อนหน้านี่ก็ครูทับทิมก็ได้มาลงเชื้อเห็ดนะคะ แล้วก็มาดายหญ้ามา แต่งกิ่งให้เขานะคะ ทีนี้ คลิปนี้นะคะจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะว่าระหว่างต้นยางนานะคะซึ่งแปลงเนี้ยนะคะ ก็ประมาณ1 ไร่อย่างที่ครูทับทิมเคยบอกไปนะคะ ก็จะปลูกสลับกันแต่ว่าต้นยางนานี่จะเยอะกว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้ต้นแดงมาสลับ อันนี้ต้นแดงนะคะ ถ้าต้นเล็กก็คือต้นที่เราซ่อมปีที่แล้วเนาะนะ แต่ว่าต้นที่มันโตๆที่ถ่ายเพื่อนดูคืออย่างที่พูดไปนะคะ คือเป็นต้นไม้2 ปีนะคะ ที่อยู่ในที่ดินที่ กลางแจ้งแล้วก็ดินตรงนี้จะ แข็งนะคะ แห้ง กระด้างนะคะ หญ้ามายาลาบเนี่ยเยอะมากนะคะ เหมือนตอนนี้เนี่ยพื้นเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าจากเดิมนี่เขาจะ แข็งด้วยนะคะ แห้งนะคะ เราก็พอเรามาปลูกเราก็ไถพรวนไถอะไรเขาก็ดินก็ดีขึ้นนะคะ นะคะ อันนี้คือต้นแดงเพื่อนๆดูนะคะ ต้นแดง ต้น ยางนา นะคะ ยางนาครูทิมจะปลูกสลับกันนะคะ ได้มาจากศูนย์หนองอึ่งนะคะ อันนี้2 ปีเต็มนะคะ ที่เขาไม่ตายเลยนะคะ ก็จะต้นโตขนาดนี้ประมาณนี้เนาะ ก็ไปเอาใบยางนามาจากที่อื่นมา กบๆเขาไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นนะคะ เอาครูทิมเอามาใส่เนาะ ต้นแดงนะคะ นะคะ นี่คือต้นที่เขาไม่ตายเขาก็โต เดี๋ยวคุณจะพาไปดูต้นพยุงนะคะ ถ้าต้นเล็กๆก็คือต้นลอซ่อมนะคะ เพื่อนๆ ต้นลอซ่อม คือมันอยู่กลางแจ้งนะคะ มันแดดจัดเลยนะคะ ประมาณ 250 ต้นถึง 260 ต้นนะคะ หญ้าขึ้นอีกแล้ว หญ้ารกอีกแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้าครูทิมก็มาดายหญ้าใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่เนาะ อยากให้มาดู ต้นพยุง นะคะ นี่ นะคะ2 ปีเต็มนะคะ2 ปีเต็มมิถุนายนนะคะเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูมันอาจจะเป็นด้วยสภาวะ ของดินแต่ละแปลงหรือเปล่านะคะก็อาจจะมีส่วนในต้นซ่อมนะคะจำได้ต้นซ่อมคือเขาตายแล้วก็ซ่อม น่าจะได้1 ปีเต็มนี้นะคะตอนนี้ เท่าที่ครูทับทิมสังเกตนะคะ ถ้าผ่าน2 ปีเต็มประมาณ2 ปีขึ้นไปก็จะ เริ่ม โดดขึ้นละนะคะความ สูงของต้นมันเนี่ยนะคะอันนี้ต้นแดงนะคะ นี่นะคะ เพราะนั้นเท่าที่ดูเขาก็ใกล้เคียงกันนะคะสำหรับแปลงนี้ เป็นแปลงโดดๆยางนาเยอะเลยนะคะเพื่อความหวังว่าดินจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ อยากให้เป็นแหล่งอาหารนะคะ ก็คืออยากให้มีเห็ดกินนะคะเพื่อนๆนะคะก็เลยปลูก อันนี้ก็ซ่อมอันนี้ก็ เป็นแปลง พวกนี้ซ่อมปีที่แล้วนะคะ นี่อันนี้คือ2 ปีเต็มที่เขาไม่ตายนะคะก็จะโตขนาดนี้ ยางนานี่ไม่สู้ต้นแดงเลยนะคะอยู่ด้วยกัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ดูคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ